สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมื้อนี้ตะวันก็ ผ่านมาทาง ถนนจรัญครับผมจรัญสนิทวงศ์ครับบริเวณหน้าวัดภานุรังษีมีงานวัดครับงานวัดของแท้แน่นอนบ่แม่นงานวัด เทียมครับ บ่แม่นจะเทียมเลียนแบบของแท้ครับผมงานหล่อเทียนพรรษา เป็นงานประจำปีของทางวัดภานุรังษี ครับ มีงานที่บางไฟครับ อยู่ใกล้ๆสี่แยกบางไฟ บรรยากาศก็เดิมๆอีกแล้วครับ กับซ้ำเดิมๆว่าเป็นงานวัดแต่ว่ากับบรรยากาศคืองานเก่า ขายสิ่งขายของพ่อค้าแม่ขาย คืองานเก่าตลอดครับผมงานใดก็ งานเก่าครับผมเดี๋ยวผมตะวันพานำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านใน ไปบ่โดนกลับไปข้าว บรรยากาศ วัดภานุรังษี เข้าด้านในครับข้าว ครับบรรยากาศ ในพื้นที่งาน ก็แตกต่างกันหรอกครับ งานวัดจำลองงานวัด วัดของแก่วัด ประจำปี เป็นงานวัดประจำปีครับ กับบรรยากาศเดียวกัน แต่ว่า เห็นแล้วก็อยากนำบรรยากาศ มาฝากท่านผู้ชมชมกันแค่นั้นแหละครับ เป็นงานวัดหรือว่างานบางกรวยหรือว่างานบางซ่อน บรรยากาศเดียวกัน นี่จะทำ เป็นงานสวนสนุกเป็นงานแบบ ประชาชน เที่ยวคนหลาย ร้านค้าร้านขายก็มีแต่พ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ค้า หน้าเดิมๆ ประชาชนหนาแน่นครับผมหลายกว่างานบางกรวย มากมายหลายอย่างสินค้า จราจรมอเตอร์ไซค์จักเข้ามาหยัง ทางถนนจรัญสนิทวงศ์ ระยะสั้นๆครับระยะ
ทางวัดก็ต้องมีโบสถ์นะครับ เพื่อให้ท่านได้ทำ
บ่ถึง100 เมตรครับ
หรือว่าการอุปสมบทนะฮะ ดังนั้นแล้ว ทางวัดของเรายังขาดทุนทรัพย์อยู่มากมาย ในการที่จะทำนุบำรุง หรือว่าในการสร้างนะครับ เราจำเป็นจะต้องที่จะมาบอกบุญบอกกุศลให้กับทุกท่าน ได้ร่วมบุญกันนะครับ สะสมบุญกันคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาที่มีนะ ตามกำลังศรัทธา
น่าจะประมาณวันที่ 30
และตอนนี้ทางวัดของเรา ก็ได้สร้างกุฏินะครับ
จัดขึ้นทุกปีครับ
สร้างกุฏิสี่ชั้นนะฮะตอนนี้ นะครับยังขาดทุนทรัพย์อยู่มากมายนะครับอาสาธุจะหยอดบาทแล้วก็หยิบก้อนไปเลยเกิดวันไหนเกิดปีอะไรปีชวดปีฉลูขานใหญ่ก็หยิบไปเป็นก้อนจ้ะ หยิบไปเป็นก้อนน้ำตาลเย็นนมพระพุทธเจ้าตักไว้ให้แล้วนะฮะ ตักไว้ให้แล้วตรงนู้นนะครับ
เชิญครับท่านที่ผ่านไปมา บางท่านก็เพิ่ง ไปธุระกลับมานะครับแล้วก็ มาถือว่ามาเที่ยวเดี๋ยวแวะมาทำบุญ เป็นโอกาสดีนาทีบุญของทุกท่านและกำไรชีวิต เพราะว่าวัดภานุรังสีของเราขณะนี้กำลังสร้างกุฏิสงฆ์ ในอาคาร4 ชั้นนะครับกุฏิสงฆ์28 ห้อง รวมอยู่ใน อาคารเดียวกันนะครับ ฉะนั้นท่านมาแล้วอยากจะขอกราบเรียนเชิญให้ทุกท่านมีส่วน ได้เป็นเจ้าภาพ ปีที่แล้วท่านอาจจะมาก็ทำบุญแล้วปีนี้ก็ทำอีกก็ไม่เป็นไรนะครับบุญยิ่งทำยิ่งได้นะครับทานยิ่งให้ยิ่งมียิ่งมา ยิ่งรวยท่านบอกว่าอย่างนั้น ไม่มี
นะฮะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับจาก
อดค่า
พระคุณเจ้านะครับ
สละให้หมด
สายันปัญญานะครับที่เป็นศิษย์เอกของสายันสัญญา
นะครับ เราก็ได้หมดทุกอย่างท่านว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ที่วัดภานุรังสีนะครับเป็นนักร้อง
เชิญนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาที่เพิ่งมาถึง
ลูกทุ่ง นะครับที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับ
สถานลานบุญแห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่าน
สายันปัญญานะครับที่เป็นศิษย์เอกของ
ถือว่าทุกท่านทุกคนมาทำบุญถูกวัดถูกอัธยาศัยถูกใจของท่าน
สายันสัญญานะครับ ตอนนี้ก็ได้มาอุปสมบทอยู่ที่วัดภานุรังสีแห่งนี้
นะครับ เพราะว่าท่านผู้รู้ท่านกล่าวว่า
นะฮะจะให้ฟังเสียงจากพระคุณเจ้า
การทำดีถูกดีนั้นมีค่า
ได้เชิญชวนกับสาธุชนผู้ใจบุญนะครับ
การทำดีถูกเวลาค่ามหา
นะได้มาร่วมทำบุญกันวันนี้
ที่
การทำดีถูกบุคคลคนอนันต์
นะครับนมัสการพระคุณเจ้าสายแห่งปัญญา
การทำดีด้วยความหมั่นนั่นละดี
ไปต่อครับก็ บรรยากาศเดิมๆ
ฉะนั้นก็ขอเชิญเลยนะครับ
เจริญพรโยม
มี5 บาท 10 บาทก็ใส่ตู้หยอดตู้ไป
เจริญพร ญาติโยมสาธุชน
ถ้าเป็นแบงค์ 20ก็
วันนี้
ต่อบุญ
ท่านได้เดินทางมาอนุโมทนาบุญของวัดภานุรังสีของเรา
ต่อแบงค์ ด้วยผ้าป่าลอยฟ้า สายสวรรค์นะครับ
เดินมาแล้วก็เรามาร่วมทุน
เชิญครับทำบุญแล้วแต่ศรัทธา
ต่อเม หล่อเทียนพระพรรษากันเนาะโยมเนาะ
ถึงจะน้อยค่าด้วยปัจจัยแต่ก็ยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธา
เพียงแค่นี้เนาะครับ
โยมทั้งสองคน
มีความปลื้มปิติในตนที่มีโอกาสได้
พอกันไหมในคลิปหน้าครับ คลิปนี้
เนาะ
ทำบุญ
เดินผ่านไปผ่านมาเด้อโยม
ถึงแม้เราจะ ยากจนแต่เราก็มี
เดี๋ยวเรามาหล่อเทียนพระพรรษา
ความศรัทธาใน
แล้ว